วันนี้ฝนก็ตกนะครับ ตกแบบชุ่มฉ่ำสะใจเลยหายร้อนเลยนะครับ ทีนี้เวลาฝนตกแล้วทุกคนจะนึกถึงอะไรครับ ส่วนเราต่างจังหวัดก็จะนึกถึงอึ่งครับวันนี้ผมก็ได้อึ่งมานะครับ นี่ครับนี่ทั้งไข่และไม่ไข่ครับ
วันนี้ก็ได้อึ่งมานะครับ
ไข่ผมก็เอาไปต้มยำนะครับ
ดูว่าเราจะทำเมนูอะไรกันนะ
ส่วนที่ไม่ไข่ผมจะเอาไปทอดครับเมนูวันนี้ผมจะเอามาทอดนะครับ
นี้ ครับ
นี่ครับ เลือกตัวที่มันไม่มีไข่ผมจะเอามาทอดนะครับ ทอดให้กรอบๆเลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็เริ่มทอดแล้วนะครับใส่กระทะเลยนะครับ เครื่องปรุงก็ไม่ยากนะครับ น้ำปลาคลุกๆนะครับใส่ผงนัวไปนิดนึงนะครับแล้วเราก็ทอดเลยครับ ทอดแล้วก็ดูสีดูสันไปเรื่อยนะครับ นี่ครับประมาณนี้พลิกไปพลิกมาครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยครับ ใครที่นึกถึงบ้านนะครับ
หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ
ลองไปทำกินกันดูนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ
หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
นี่เลย
นี่ครับ
ไปกินกัน
ไปทำกินกันดูนะครับสวัสดีครับ